สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของอาจารย์หน่อยแน่ Channel ค่ะ วันนี้อาจารย์หน่อยแน่กลับมาพบกับทุกคนอีกแล้วนะคะ จะมาทำคลิปนะคะ ความรักให้กับคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ เป็นคิวของชาวราศีกุมค่ะ เป็นชาวธาตุลมนะคะ ราศีกุม เมถุน แล้วก็ตุลค่ะสำหรับวันที่นะคะ เดี๋ยวอาจารย์จะแบ่งไว้นะคะ ในใต้ชื่อคลิปนะคะ หรือในช่อง description นะคะ สามารถไปตรวจสอบเอาได้นะคะ ใครที่ลัคนาสถิตในราศีกุม ตุล เมถุน ตรงนี้ก็สามารถดูคลิปนี้ได้เช่นกันนะคะ เดี๋ยวมาลุ้นกันนะคะว่าสถานะที่ไม่ชัดเจน เพิ่งเริ่มคุยนะคะ แอบชอบนะคะ คุยแบบว่าไม่บ่งบอกสถานะนะคะ หรือว่าเป็นความรักที่เปิดเผยไม่ได้นะคะ จะมีเรื่องราวความรักเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนมกราคมนะคะ 2564 นะคะ ตรงนี้เป็นการดูดวงทั่วไปนะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แล้วก็เป็นดวงคนส่วนใหญ่ด้วยนะคะ ไม่ใช่ใครคนใดคนหนึ่งโดยเฉพาะนะคะ นะ อย่าอินจัดนะคะ มาดูใบแรกนะคะ ชาวธาตุลมมาเลย <laughs> ราชาดาบค่ะ ใบที่สองนะคะ เป็น9ดาบค่ะ <laughs> ยังอยู่กับดาบอยู่นะคะ ชาวธาตุลม อัศวินดาบค่ะ สมแล้วกับที่เป็นคลิปของชาวธาตุลมนะคะ ดาบมาเต็ม มีเหรียญมาด้วยแล้วนะคะ 6เหรียญ โอเคเลยนะคะ 1ดาบค่ะ <laughs> ดาบเยอะจะเยอะมากนะคะ 2ถ้วย ว้าวนะคะ อ้าว 8ถ้วย <laughs> มีเมจิกเชียนค่ะ 6ไม้เท้าค่ะ 4ดาบนะคะ สเตรนค่ะ อุปสรรคเยอะจังเลย <laughs> ทำไมอุปสรรคเยอะอย่างนี้ โอ้ย 8ดาบ อุปสรรคเยอะจังเลยนะคะ อาจารย์รู้สึกแบบยิ่งเปิดไปเปิดมานะคะ กว่าจะครบ 12 ใบนะ เดี๋ยวมาดูเรื่องราวความรักนะคะ ของคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ในครึ่งเดือนหลัง 16-31 มกราคมนะคะ ขึ้นมามีความเป็น ราชาดาบขึ้นมาเลยนะคะ คุณเนี่ยน่าจะเป็นคนที่มีลักษณะของมีความเป็นผู้นำนะคะ แต่ว่าในขณะเดียวกันก็ค่อนข้างเป็นคนที่ใจร้อนนะคะ บางทีออกแนววู่วามนิดๆ หรือว่าค่อนข้างยึดอารมณ์เป็นใหญ่ นะคะ บางทีอารมณ์อาจจะเปลี่ยนแปลงง่ายนิดนึง บทที่อยากจะได้อะไรอะแบบมันต้องได้อะ อารมณ์แบบนี้นะคะ แต่บทที่จะเบื่ออะไรก็ไม่เอาแล้วอะไรแบบนี้นะคะ บางทีคนรอบข้างก็อาจจะแบบว่า <laughs> บางทีก็ไม่เข้าใจอารมณ์ของคุณเท่าไหร่นะคะ ตรงนี้ชาวธาตุลมนะคะ เป็นราชาดาบนะ ค่อนข้างเป็นคนที่ มีอำนาจในตนเอง เป็นตัวของตัวเองสูงนะคะ ค่อนข้างมีอีโก้สูง แล้วก็เป็นคนที่เหมือนกับว่า ค่อนข้างยึดความคิดของตัวเองเป็นใหญ่ นะคะ อาจจะมีความแบบเป็นเผด็จการหรืออะไรนิดนึงนะคะ ตรงนี้นะคะ นะล้อเล่นนะคะ แต่เป็นคนที่เหมือนกับว่าเชื่อมั่นในความคิดของตัวเองสูงนะคะ อะไรประมาณนี้นะคะ ความรักของคุณนะคะ มันดูมีอุปสรรคนะคะ มีคนที่เข้ามาในชีวิตคุณนะคะ เขาทำให้คุณเนี่ย มีความรู้สึกดีๆด้วยนะคะ คนที่เข้ามานะคะ เป็นอัศวินดาบนะคะ หรือว่าเป็น อันนี้อาจจะเป็นตัวแทนของผู้หญิงก็ได้นะคะ แต่เป็นผู้หญิงที่มีความลุยๆ มีความแมนๆอยู่ในตัวนะคะ เป็นผู้หญิงที่ทำงานได้แบบเคียงบ่าเคียงไหล่กับผู้ชาย หรือว่าเป็นผู้หญิงที่มีความเป็นผู้นำก็ได้นะคะ หรือกลับกันตรงนี้นะคะ ความเป็นราชาดาบของคุณอาจจะเป็นราชินีดาบก็ได้นะคะ ไพ่อาจจะสลับตัวตนกันได้นะคะสำหรับเรื่องราวตรงนี้นะคะ เขาก็มาช่วยงานคุณนะ ความที่ว่าเขาเป็นอัศวินแล้วคุณเป็นราชาหรือราชินีเนี่ย คุณน่าจะเป็นหัวหน้า เขาเข้ามาอาจจะเป็นลูกน้องนะ หรือคุณเป็นรุ่นพี่ เขาเป็นรุ่นน้องนะคะ เข้ามาได้ทำงานร่วมกัน ได้รู้จักกันนะคะ ได้ช่วยเหลือเกื้อกูลกันนะคะ ตรงนี้6เหรียญ มีน้ำใจให้กันและกันนะคะ หรือฝ่ายราชาดาบเป็นคนที่ได้เข้าไปช่วยกับ อัศวินดาบนะคะ ตรงนี้นะคะ อาจจะเป็นอัศวินผู้หญิงหรือผู้ชายก็ได้นะคะ เข้าไปช่วยเขานะคะ จนเกิดแบบเป็นความรู้สึกที่ประทับใจนะคะ 1ดาบประทับใจในความเด็ดเดี่ยว มีเป้าหมายที่ชัดเจน เป็นคนที่ตรงไปตรงมา คุยกันแล้วถูกคอ เพราะว่าคุณสองคนเนี่ยเป็นดาบกับดาบเหมือนกันนะคะ นะ เหมือนกับว่า <laughs> ประทับใจแล้วก็ชื่นชอบในความคล้ายคลึงกันของกันและกันนะคะ แต่มันเหมือนมันมีอุปสรรคอะไรบางอย่างที่มันเข้ามาในความรักครั้งนี้นะคะ มันทำให้คุณคิดมากนะคะ คิดมากกังวลเครียด อาจารย์ไม่แน่ใจว่าฝ่ายคุณหรือฝ่ายเขานะคะ อาจจะมีเจ้าของแล้ว นะคะ หรือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ย ก็คือ อาจจะอยู่ในความสัมพันธ์ที่มันซับซ้อนมันยากที่จะอธิบายนะคะเหมือนกับจะไม่ได้อยู่ด้วยกันแต่ก็ยังมีความผูกพันอะไรกันบางอย่างอยู่ยังไม่ได้เลิกกันเด็ดขาดหรืออะไรตรงนี้นะคะมันก็เลยทำให้ความรู้สึกดีๆที่คุณมีต่อกันนะ จริงๆช่วยกันไปช่วยกันมาพอสนิทใกล้ชิดกันเนี่ยคุณก็รักกันนะคะอดที่จะรักกันไม่ได้นะคะแต่ความรักมันมีอุปสรรคแล้วก็เหมือนกับว่าคุณสองคนรู้ดีนะคะแล้วก็มีฝ่ายหนึ่งนะคะที่รู้สึกว่า อยากที่จะออกมาเพราะว่าการทำแบบนี้นะคะมันอาจจะไม่ถูกต้องไม่เหมาะสมนะคะก็เลยพยายามที่จะเดินออกไปจากชีวิตของคุณนะคะอาจจะเป็นอัศวินดาบผู้หญิงหรือผู้ชายคนนั้นก็ได้นะคะที่พยายามเดินออกไปจากชีวิตคุณเพราะว่ารู้ตัวว่าเป็นไปไม่ได้เป็นความรัก ต้องห้ามเป็นความรักที่มันเป็น3คนมันเป็นอะไรแบบนี้นะคะมันเป็นส่วนเกินหรืออะไรตรงนี้นะคะแต่เหมือนเมื่อเขา พยายามที่จะเดินออกจากชีวิตของคุณนะคะมันก็มีปาฏิหาริย์อะไรบางอย่างทำให้ อาจจะต้องกลับมาทำงานร่วมกันหรือใกล้ชิดกันมากกว่าเดิม นะคะ เนี่ยนะคะเป็น6ไม้เท้าอะนะคะแล้วคุณก็เหมือนเอาชนะใจเขาได้ในที่สุดนะเหมือนเขาก็เลยต้องแบบ ยังแบบคบอยู่กับคุณจนถึงทุกวันนี้นะคะแต่ความสัมพันธ์ตรงเนี้ยมันเหมือนมี อะไรที่มากั้นกลางระหว่างคุณกับเขาไว้นะคะอาจจะเป็นเพราะความสัมพันธ์ในครั้งก่อนที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยมีเขาเรียกว่ามีความสัมพันธ์ ที่เชิงซ้อนอยู่นะคะตรงนี้ก็เลยเป็นลักษณะของ รักแต่ว่าไม่สามารถมาอยู่ร่วมกันหรืออะไรตรงนี้ได้นะคะเป็นสี่ดาบอะเป็นช่วงที่แบบว่า เหมือน พยายามรักษาระยะห่างนะคะอาจารย์รู้สึกอย่างนั้นพยายามรักษาระยะห่างถึงแม้ว่าจะต้องทำงานร่วมกันแต่ว่าพยายามห้ามความรู้สึกอะนะคะเหมือนกับว่าไม่อยากให้มันเกินเลยไปกว่านี้นะคะรักษาระยะห่างทางความสัมพันธ์ไว้แล้วก็เหมือนกับค่อนข้างเหมือนถ้อยทีถ้อยอาศัยนะแต่มันเป็นความรู้สึกที่ยากลำบากมากๆแล้วก็ลึกๆข้างในเนี่ยมันเหมือนกับเหนื่อยแล้วก็มันก็เจ็บปวดนะมัน รักกันอยู่ใกล้กันอยากจะจับมือกันแต่ทำไม่ได้อะไรแบบนี้ นะคะ เหมือนคนสองคนเนี่ยต้องคอยปลอบใจซึ่งกันและกัน นะคะตรงนี้เพื่อทำให้อีกฝ่ายหนึ่งอ่ะเหมือนต่อสู้กับความเจ็บปวดตรงนี้นะคะเพราะว่ามันอาจจะถูกเสียงวิพากษ์วิจารณ์หรืออะไรบางคนที่แบบเหมือนเขารู้เขาพูดกันแน่กันแหน่หรืออะไรแบบนี้นะคะมันมีเรื่องเข้ามากระทบจิตใจอะนะคะ8ดาบ นะแล้วก็มันก็ยัง หาทางออกไม่ได้ตัวคุณเองถ้าคุณมีความสัมพันธ์ตรงนี้อยู่แล้วคุณก็ยังเคลียร์ไม่ได้ นะมันอาจจะมีปัญหาอะไรที่มันซับซ้อนมากๆอยู่นะคะเพราะฉะนั้นปัญหาตรงเนี้ยมันยังคาราคาซังอยู่เลยอะมันยังแก้อะไรไม่ได้สักอย่างหนึ่ง นะคะก็เลยเป็นเหตุที่ทำให้คุณต้องอยู่ในสภาวะความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะคะอาจจะไม่สามารถระบุสถานะอะไรได้นอกจากเพื่อนร่วมงานเจ้านายลูกน้องรุ่นพี่รุ่นน้องหรืออะไรแบบเนี้ย นะคะ ทีนี้ มาลุ้นกันต่อนะคะ เราจะเป็นยังไงบ้างเรื่องราวความรักมันเป็นอย่างนี้นะคะสำหรับความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนชาวธาตุลมนะคะกุมเมถุนตุลมาลุ้นกันนะคะแล้วจะมีเรื่องราวต่อไปอย่างไรนะคะ มี8เหรียญนะคะ ขอ3ใบนะ9ไม้เท้า เดท <laughs> เหมือนกับว่าคุณสองคนเนี่ยจะพยายามนะคะจะพยายามค่อนข้างมากในการที่จะ รักษาความสัมพันธ์ตรงนี้เอาไว้นะคะไม่ว่าจะเป็นในฐานะของ คนที่ แอบคุยกันนะคะหรือในฐานะของเพื่อนร่วมงานหรือว่ารุ่นพี่รุ่นน้องอะไรก็แล้วแต่นะแต่มันค่อนข้างยากลำบากอะ แล้วอยู่แล้วอีกฝ่ายหนึ่งก็รู้สึกว่ามันเหนื่อย มันห้ามความรู้สึกตัวเองไม่ได้มันทรมาน นะคะก็เลยคิดว่าเขาจะตัดสินใจเดินจากคุณไปอีกครั้งหนึ่ง นะคะ แต่ว่าเดทตรงนี้จริงๆมันเหมือนกับเป็นการตัดจบเพื่อเริ่มใหม่ นะคะอ่ะคุณจะทำยังไงคะราชาดาบคุณจะทำยังไงถ้าเขาจะไปอีกครั้งหนึ่ง ดูสิว่าราชาดาบจะทำอย่างไร The Moon โอ้โห ราชาดาบก็เจอหนักเหมือนกันนะคะ เป็น ราชาไม้เท้านะคะ เป็น7ไม้เท้านะคะ เหมือนกับว่าเขาอะพยายามยื้อนะคะพยายามที่จะยื้อไว้แต่ว่าด้วยเสียงวิพากษ์วิจารณ์ด้วยปัญหาอะไรที่มันเข้ามาเยอะแยะนะคะ มันมี อาจจะมีเรื่องทำให้ ฝ่ายของ อัศวินดาบตรงเนี้ยนะคะเสื่อมเสียชื่อเสียงเข้ามาด้วยนะคะ หรือว่าพยายามให้เพื่อนนะราชาไม้เท้าเข้ามาช่วยพูดช่วยเกลี้ยกล่อมนะคะแต่ว่ามันค่อนข้างยากนะคะในการที่จะทำให้เขาตัดสินใจอยู่ต่ออีกครั้งหนึ่งนะคะเหมือนกำลังพยายามอยู่นะคะ7ไม้เท้ากำลังพยายามอยู่แล้วก็เหมือนกับว่า เหมือนเขาจะเริ่มใจอ่อนนะคะแต่ก็ยังเป็นสถานการณ์ที่ค่อนข้างยากลำบากนะคะอ่ะขอถามต่อนี้แล้วตกลงเขาจะอยู่ไหมนะคะ เขาจะอยู่ต่อไหมหรือเขาจะไปจากคุณ นะเพราะมันก็ดูเรื่องอะไรเข้ามาเยอะเหมือนกันนะคะ เป็นอะไรเนี่ยเด็กถือดาบนะคะ ดาบมาเยอะจริงๆนะคะ เป็น7เหรียญนะคะ เป็นอัศวินไม้เท้าค่ะ เหมือนกับว่าเขาเหนื่อยกับตรงนี้นะคะ เหมือนเขาอาจจะ ไปสร้างอนาคตของเขานะคะ ในท้ายที่สุดเนี่ย เหมือนเขาอาจจะมองหาอะไรใหม่ๆ ไปเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะ เป็นเด็กถือดาบ เขาอาจจะอยู่ตรงนี้เขาเติบโต แต่ว่ามันอยู่แล้วมันแบบ คืองานดีแต่ว่ามันเจอเรื่องปัญหาความรัก เขาก็เลยอาจจะไปเริ่มต้นงานใหม่ที่อื่นนะคะ งานที่จริงๆอาจจะได้เงินเดือนน้อยกว่าตรงนี้หรือเปล่านะคะ เป็น7เหรียญเองนะคะ แต่ว่าเขารู้สึกโอเคอะไปแล้วเขาแบบสบายใจกว่า นะคะ ไปแล้วเขาก็เหมือนกับว่าจะมีสมาธิจะไม่เจ็บปวดหัวใจไม่ทรมานตรงนี้นะคะ โดยสรุปนะคะ เหมือนเขาก็จะ ตัดสินใจไปอีกทีหนึ่งนะคะ เป็นการไป ไปในครั้งที่2ของเขาอะนะคะ เหมือนคุณจะยื้อเขาไว้ไม่ได้นะในครั้งนี้นะคะ เป็นเรื่องราวความรักที่แบบว่า น่าเห็นใจนะคะ เหมือนเขาจะ move on นะคะ เขาหรือคุณก็ได้นะคะ ไพ่อาจจะสลับตัวตนกันก็ได้นะคะ อ่ะ ถ้า move on แล้วจะเป็นอย่างไรนะคะ อาจารย์ดูให้นะคะ ถ้า move on แล้วจะเป็นอย่างไรสำหรับคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนตรงนี้นะ ถ้าคุณ move on โอ้ คุณได้ The World อ่ะ โอ้โห <laughs> คุณได้ The World เลยนะ คุณได้3ไม้เท้า ว้าว <laughs> ขออีก1ใบค่ะ คุณได้ราชินีเหรียญ โอ้โห ถ้าคุณ move on นะคะ คุณจะมีโอกาสนะ 3ไม้เท้าคือโอกาสที่จะได้ไปทำงาน หรือไปเรียนต่อที่ The World ต่างประเทศนะคะ มีคนที่จะช่วยคุณหรือคุณมีโอกาสอะไรที่มันเข้ามาเป็นปาฏิหาริย์ในชีวิตของคุณนะคะ ไปแล้วเป็นยังไง ไปแล้วเป็นราชินีเหรียญนะคะ คุณอาจจะไปทำงานเก็บเงินจนมีฐานะร่ำรวย หรือคุณอาจจะเจอลู่ทางในการทำธุรกิจอะไรใหม่ๆที่นู่น สร้างเนื้อสร้างตัวจนร่ำรวย หรือเจอ เศรษฐีนะคะ แล้วก็ได้แต่งงานอยู่ที่นู่นนะคะ ที่ต่างประเทศ แล้วก็มีฐานะที่ร่ำรวยนะ หรือตรงนี้คุณ move on ออกไป แล้วคุณมีโอกาสได้ไปเจอรักครั้งใหม่ที่เป็นชาวต่างชาติ แล้วเขามาขอคุณแต่งงานแล้วพาไปอยู่ต่างประเทศก็ได้ นะคะ <laughs> นะ สรุป ก็เป็นการ move on นะ แต่ว่าดูแล้วราชาดาบจะเป็นอย่างไรนะ ก็คุณเคลียร์ตัวเองไม่ได้อะนะคะ จะให้เขาอยู่ได้ยังไงอะ ผมมีต่อว่าแทนด้วย <laughs> สรุปคนดูอินหรืออาจารย์อิน อาจารย์อินแล้วนะเนี่ย <laughs> เอาใหม่ เอาใหม่ นะคะ ราชาดาบจะเป็นยังไง โอ้ย 2เหรียญยังตัดสินใจไม่ได้อีกขนาดนี้แล้ว ทำไมเป็นคนอย่างนี้ 10ถ้วย ราชินีไม้เท้า เพราะนั้นความรักที่มันมี3คนใช่ไหมคะ พออีกคนหนึ่งเนี่ยเขา move on เขาจากไปนะ มันก็เหลือแค่ช้อยเดียวนะคะ จากที่เคยมี2ช้อย ก็เหลือแค่ช้อยเดียวนะ ความลังเลความไม่แน่ใจตรงเนี้ย มันก็เลยต้องหมดไป แล้วเขาก็ต้องกลับมาอยู่กับครอบครัว อยู่กับคนของเขา อยู่กับราชินีไม้เท้าของเขาค่ะ นะ ก็จบแบบ Happy Ending ด้วยกันทั้ง3ฝ่ายนะคะ ตรงนี้นะคะ โอเค <laughs> นะคะ ไม่ต้องถามอะไรต่อแล้วนะคะ เพราะว่าไพ่ออกมาตรงนี้แล้วก็มันเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดของแต่ละคนแล้วนะคะ เดี๋ยวอาจารย์เปิดเป็นไพ่ Oracle ให้ดีกว่านะคะ ตรงนี้ก็ขอบคุณชาวธาตุลมมากๆเลยนะคะ ใครที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับอาจารย์หน่อยแน่ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ Helpful people นะคะ เหมือนคุณน่ะจะได้รับความช่วยเหลือจากใครนะคะ ในเรื่องของการแก้ปัญหาตรงนี้นะคะ ให้มันจบลงด้วยดีอ่ะ จบลงด้วยความแบบแฮปปี้กับทุกฝ่ายนะคะ Success นะคะ นะ ในแต่ละคนชีวิตของแต่ละคนนะคะ ก็จะพบกับความสำเร็จในแบบที่แต่ละคนเนี่ยสมควรจะได้รับนะคะ คนที่ move on จากไปนะคะ เป็นคนที่เสียสละ เขาก็ควรจะได้รับในสิ่งที่ดีงามนะคะ ในการที่เขาได้ทำความดีนะคะ ในครั้งนี้นะคะ ไม่มา ผูกกรรมกับใครนะคะ ในเรื่องความรักนะคะ Be assertive นะคะ ต้องกล้านะคะ กล้าพูดความรู้สึกแล้วคุณจะรู้สึกว่าน่ะอาจจะมีทางออกอะไรที่หลายๆคนเนี่ย เขาให้ความเห็นที่ดีกับปัญหาของคุณตรงนี้นะคะ ปรึกษาหลายๆคนนะคะ กล้าพูด กล้าแสดงความคิดเห็นตรงนี้นะคะ คุณจะได้ทางออกที่ดีมากขึ้น หรือการที่คุณได้มาพูดคุยได้มาขอคำปรึกษาเนี่ย อาจจะทำให้คุณได้เห็นลู่ทางนะคะ ในการที่คุณจะได้ไปใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศ คือเหมือนกับว่า คุณต้องการหนีอะ <laughs> อารมณ์ตอนแรกเหมือนคุณอาจจะต้องการหนีไปไกลๆ ไกลขนาดไหนที่เขาตามไม่ถึงไกลถึงต่างประเทศนะคะ อารมณ์แบบนี้ด้วยนะคะ เพราะว่าบอกแล้วว่าราชาดาบเป็นคนที่เขาอยากได้อะไรเขาก็ต้องได้ใช่ไหมคะ เขาก็น่าจะตาม <laughs> นะคะ ถ้าคุณยังอยู่ในแถวเนี้ยเขาก็ตาม เขาก็ตาม เขาก็แบบคุณก็ move on ไม่สำเร็จสักทีอะไรแบบนี้นะคะ ก็เลยต้องไปสักไกลเลยนะคะ ไปต่างประเทศเลยนะคะ เดี๋ยวขออีกหนึ่งชุดนะคะ ดูซิว่าชุด Wisdom of Oracle ตัวนี้ จะให้คำแนะนำอะไรบ้างนะคะ สำหรับชาวธาตุลมที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะ Imagine นะคะ ให้จินตนาการถึงความสำเร็จในอนาคตของเรานะคะ แทนที่จะมาแบบเอาพลังมาทนทุกข์ทรมานกับความรักที่แบบว่ามันหาทางออกไม่ได้ นะคะ อย่างต้องกล้าค่ะ กล้าเปลี่ยนแปลงต้องกล้าเผชิญ แล้วคุณจะเจอกับทางออกที่ มัน เด็ดขาดมันจบกับปัญหาได้จริงๆนะคะ ขอต่ออีกหนึ่งใบนะคะ To be fair แอบต่อว่าราชาดาบหรือเปล่าคะ คุณไม่แฟร์กับเขาอะนะ คุณมีคนอื่นอยู่อะนะคะ นะ ก็ต้องปล่อยเขาไปนะคะ ตรงนี้นะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้นะคะ ก็ขอบคุณชาวธาตุลมมากๆที่ติดตามนะคะ ตรงนี้ก็เป็นดวงสำหรับคนที่ความรักความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ดูไว้แค่เป็นแนวทางนะคะ ไม่ต้องเชื่อทั้งหมดก็ได้นะคะ ค่ะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกๆท่านเลยนะคะ ชาวส่องด้วยนะคะ ที่เข้ามาติดตามตรงนี้นะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ ในคลิปต่อๆไป สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ